แต่ว่า ความคิดอย่างเดียวมันไม่ละเอียดพอ เพราะสภาวะมันละเอียดเกินกว่าที่จะใช้ความคิดเข้าไปตัดสิน มันละเอียดเกินกว่าที่จะใช้สัญญาไปตัดสิน ต้องใช้ธาตุรู้ที่รู้อยู่แล้วไปเรียนรู้อาการ เห็นแจ้งความจริงแล้วรู้ก็จะอยู่เหนืออาการนั้นไม่ใช่ตัดสินด้วยจากความคิดหรือการคาดเดาคาดคะเน จึงไม่มีผู้เข้าไปตัดสิน ไม่เป็นผู้ที่ไปแยก หากเราใช้สังขารความคิดไปแยกอาการเป็นกองกองกอง นั่นแสดงว่าเราเป็นผู้เข้าไปแทรกแซงอาการนั้นจัดอาการเป็นกอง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  ที่แท้จริงนั้นเราเข้าไปทำเองทั้งหมดเราไปสร้างสภาวะ ไม่ใช่ไปเรียนรู้สภาวะ ดังนั้นการที่เราจะเรียนรู้สภาวะเราไม่ต้องไปสร้างสภาวะเพราะสภาวะมันเป็นสภาวะอยู่แล้ว เราไปเพียงแค่ไปเรียนรู้สภาวะ นั้นเราก็ต้องปล่อยสภาวะให้เขาแสดงอาการแล้วค่อยแยกออกมาทีละตัวละตัวเรามีแค่รู้ว่ามันแยกแล้ว มันแยกยังไง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปมันแยกไปสามอาการแล้วน่ะ เกิดขึ้น อาการหนึ่งตั้งอยู่อาการหนึ่งแล้วดับไปอาการหนึ่งเขาแยกให้ดูอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปท่องแค่เราวางรู้ซื่อๆต่ออาการกายวางรู้ซื่อๆต่ออาการใจ แล้วเขาจะแยกให้เราเข้าไปเรียนรู้เองไม่ใช่เราเป็นผู้ไปแยก เพราะว่าเราเป็นผู้แยกเราต้องใช้อะไรความคิด ดังนั้นคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดถึงจะรู้ แต่ถ้าไม่ใช่ความคิดก็ไม่รู้ นั้นในเบื้องต้นเราต้องใช้ความคิดก่อน คือจินตามัญญปัญญา ที่สุดเราต้องหยุดความคิดด้วยการเรียนรู้อาการ นั่นเราต้องเรียงลำดับการปฏิบัติให้ถูกต้อง หากเราเรียงลำดับไม่ถูกต้องและการปฏิบัตินั้นก็ทำให้เราเสียเวลาเปล่า นั้นผู้ที่มาคอร์สนี้ก็คือเราต้องคว่ำตำราเลยโยม คว่ำทุกๆตำราคว่ำทุกๆวิธีที่เราเคยเรียนรู้ที่เราเคยปฏิบัติมา อย่าเอาวิธีอย่าเอาตำราที่เราเคยฝึกปฏิบัติมาเทียบเคียงมาใช่แล้ว เพราะขณะที่เราปฏิบัติแนวเนี้ยเราจะไม่ใช้วิธีที่โยมเคยฝึกฝนมาโดยเด็ดขาด งั้นเราจะไม่เข้าถึงสภาวะแต่จะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ ต่อการเรียนรู้ ดังนั้นการเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ไม่ใช่เรียนทำ หรือเรียนจำเรียนคิด ซึ่งจะแตกต่างกับทางโลกที่เราต้องใช้จดใช้จำ แต่ในทางธรรมเนี่ยต่างกันสิ้นเชิง ทวนกระแสกับทางโลก เพราะเราต้องการเรียนรู้ธรรม ดังนั้นการเรียนรู้ในทางโลกต้องใช้อะไรจดใช้จำ เวลาครูอธิบาย เราต้องใช้จดใช้จำเพื่อจะนำมาสาธยายมาท่อง การจดการจำนั้นมันเป็นแค่ตำรา มันไม่ได้เข้าถึงใจมันติดแค่สมอง เพราะเราจำโดยความรู้สึก ที่เกิดขึ้นจากสัญญา นั้นสัญญาความจำมันจึงต่างกับความจริง ความจำที่เราเรียนรู้มามันได้แค่ตรงไหนได้แค่สมอง เพราะมันจำแค่สมองแต่ความจริงที่เราเรียนรู้สดๆมันเข้าถึงไหน มันเข้าถึงใจ นั้นเราต้องการปฏิบัติให้ใจยอมรับ ต่อความจริงนั้น เราก็ต้องให้ความจริงนั้นปรากฏขึ้นเองเพื่อใจเรียนรู้ความจริง เมื่อใจเรียนรู้ความจริงแล้วใจก็จะศิโรราบต่อความจริง แต่ถ้าหากเราเอาความจำไปเนี่ยมันไม่ศิโรราบเพราะสมองไม่ความรู้สึก แต่ความรู้สึกมันอยู่ที่ไหนนะโยม มันอยู่ที่ใจ ใจของเราต่างหากล่ะที่มันบอกถึงความรู้สึก เมื่อใจไม่เรียนรู้แล้วใจจะปล่อยวางได้อย่างไรนะ นั้นเราต้องเอาใจไปเรียนรู้ต่อความรู้สึกก็คือเรียนรู้ตรงๆต่อสภาวะนั้นไม่ใช่เรียนจำ